สวัสดีครับพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็
ก็ได้
ทีมงาน
หมอลำปีฝากมาแล้ว
เพชรลำเพลินพี่น้องครับลูกๆ
ซ่องคลอดแม่กบค่ะ อ่า อันนี้พระเอกนะครับพี่น้องเป็นหมอลำเออเอายับเข้ามายับมาเอออันนี้พระเอกอะไรคะ
ทีมงานกำลังบรรยายกันคือกัน
มันอยู่ไกลมันบ่
เอายับเข้ามาตัวผู้ตายลูกนะคะ
บ่ถึงเลย
<laughs>
สวัสดีครับอาเจอได้ครับ ผมลูกไส้แม่กบ
เออ ค่ะลูกไส้เดี๋ยวนี้ลูกไส้แม่กบพระเอกบัตรนายค่ะ
ครับ
พี่น้อง อ่า
ยังบอกใช่ไหม
บักลาอี พี นี้บักลาจะได้เล่นเป็นนี่ยังอ่าบทบาทกับ อี พี ก่อนสิยากต่างกันซ้ำใดลูก
กา จะว่าจะไหนล่ะ
อ่ากับ อี พี ที่คือมันสิมันสิต่างกันคือแบบว่า
ก็คือพี่อีอี
อ่า
อีพีหนึ่ง
มันพลิกแบบใดลูก
อี พี หนึ่งสิอยู่ซ้ำนี่ครับ อี พี สองสิขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็คือยากขึ้นไปอีก
อืม ค่ะแต่
ทุกทุกอย่างสิซับซ้อนขึ้นมาอีกครับก็คือให้พี่น้องรอติดตามเบิ่ง
ค่ะ แต่คือมั่นใจว่าเฮาเฮ็ดได้บ่ลูก
แมนครับ
ความสามารถ คือ
มั่นใจครับพี่เดชถ้าถ้าถ้าสมมติว่าอีอี อี พี บางหันเนาะพี่น้อง แม่กบผลิตเป็นตลกแต่ อี พี นี้เพิ่นสินั่งขึ้นขึ้นเทิงกระดงโจกเจ้าของแลนอ้อมศัตรูให้หมู่เบิ่งว่าซั่น
อันนี้คือสิยากกว่าหมู่ไปอีกนะครับเห็นบ่ค่ะค่ะ
แม่นครับยากไปอีกครับผม
ค่ะอันนี้
ก็ให้พี่น้องรอติดตามครับ
แม่นค่ะติดตามเด้ออันนี้น้องนะคะ
มัน
สวัสดีค่ะ
น้องอิงอาย
อิงอัญชลีเพชรลำเพลินค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะอี
อ่า
พี นี้มีขึ้นสลิงด้วยนะคะ ตกลงมาค่ะหักแล้วก็จะดังนะคะ
นี่ ค่ะพี่น้องฝากฝากทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
พอปีพอทางที่บอก
อันนี้
<laughs>
อันนี้อันนี้แม่กบอ่ากำลังเฮ็ดช่องใหม่ลูกแม่กบเลยสิเอออ่ะคอนเทนต์ของแม่กบกะสิพาเบิ่งยงสิล่ะค่ะสิพาเบิ่งลูก
เราไม่ใส่ปีกนะคะ อี พีนี้เราใส่กระด้งนะคะ
ค่ะ แม่กบ แม่กบก็สิพาเบิ่งลูกน้อง
อันนี้ก็ซื้อบอก กบ
เบิ่งน้องๆลูกๆว่าอยู่กินกันจังไหนแม่กบก็สิพาไปก็สิพาเบิ่งไปนะครับพี่น้องค่ะ
อ๋อ กบน้อยพอลำเพลิน
ก็คือเขาสิเบิ่งว่า
อันนี้คือลูกๆก็อยู่แบบ
ลูกลูกๆหลานๆเขาสิอยู่จังไหนมือนึงมือนึงคันเฮาอยู่ในช่วง
สบายๆส่วนตัวพี่น้อง ที่หน้าห้องสตูครับพี่น้องยุ่งซี่แหล้วครับถือว่าเป็นบรรยากาศ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามครับ สร้างไพ่กับย่างสวนทางกันกับผู้จัดการอยู่นี่แหละครับ
สวัสดีครับผม
อ่าน้องไส้ล่ะผู้จัดการทูนเฮา
ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ไส้นะครับช่างไพสตูดิโอนะครับ
ครับ ครับ
อี พี สามครับพ่อกันอีกแล้วเพชรลำเพลิน
เข้ากันยังพอกันเรื่อยๆคือเก่า
<laughs> ครับผม
จนกว่าเฮาสิได้ออกทำการแสดงจริงมื้อใดเอ่อรัฐบาลเปิดมื้อใดเฮาลุยแล้วก็ช่วงนี้ก็
ครับ ครับผม
อยู่กับห้องสตูไปก่อน
แมนครับ
เนาะผู้จัดการเฮาน้องละ
ครับเมื่อใดฟ้าเปิดเท่ากับยัง ได้พ่อ กับ เอฟ ซี พี่น้องเพื่อนครับ
ถือว่าเฮาทักทายพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเฮาเพชรลำเพลินเฮา
ครับ แมน
ถือว่า ถือว่าซ้อมยิ่งใหญ่ไปในตัว
แมนครับอันนี้ถือว่าซ้อมในตัวไปเลยครับนี่ครับ
ครับ ครับ ซ้อมในตัวไป
ครับซ้ำแบบ ถ้าเป็นด้วยก่อนมันไม่มีโอกาสอย่างสี่
ครับ
ถ้าได้ออกงานอย่างเดียว แต่ตอนนี้มันออกออกงานไม่ได้ครับ
ก็ ก็ถือว่า หนักก็ออกงานจริงเด้ซ้อมอยู่จังซี่ถือว่าเหตุการณ์บ้านหนักเพราะว่า
ครับ แมนครับ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยเฮานี่ได้ติดตามเพชรลำเพลินเฮา
ครับ ครับ
เนาะน้องหลาเนาะเนาะผู้จัดการเฮา
ออก ออกงานจริงเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
เรื่องเดียว
อ่า
อี พี เดียวจบ
ถูกต้อง
ฤดูกาลแต่อันนี้
แต่
อี พี หนึ่งเปลี่ยน อี พี หนึ่งเปลี่ยน อี พี หนึ่งเปลี่ยนเลยครับ
เหตุการณ์บ้านอยู่ทุก
แมนครับนักเก่าครับ
ตลอดเวลา
ครับ
เพื่ออยากให้พี่น้องได้ติดตามเพชรลำเพลินเฮาทุกๆลูกๆเต้าๆศิลปินนักแสดงของเฮา
ครับ ครับผม ครับ
อยู่ในเครือข่ายของเพชรลำเพลินนี่ถือว่าอยากให้มีคุณภาพบ่ว่าสิเป็นการแสดงบทละครต่างๆเนาะน้องหลาเนาะ
แมนครับแมนครับ
คือเป็นการบ้านหนักพอสมควร
แมนครับ
นี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าย่างไปย่างมานี่ว่าหยังเด้พี่ไผ่ก็เป็นห่วงแต่ว่าดีว่าบรรยากาศเฮาอยู่แบบบ่อึดอัด
ครับ แมนมันโล่งดีอยู่แบบ
เออเป็นธรรมชาติ
แบบพี่แบบน้องแบบพ่อแบบลูกจังซี่ไหม
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละ มันโล่งดีอยู่ครับ
ครับ
จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจครับบ่ว่าสิเป็น
ทุก ครับ
หมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าสสตูดิโอของพี่ไพ่นะครับ ช่างไพ่สตูดิโอร้อยเอ็ดของเฮาจังได้ก็ฝาก
ครับ
เอฟ ซี พี่น้องทั่วโลกและในประเทศจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คู่กันไปเนาะครับเนาะ
ครับลูกๆเต้าๆเพชรลำเพลินเฮาทุกๆชีวิต
ครับ
คือฝากทุกดวงใจทุกกำลังใจให้พี่น้อง
แมน ครับ
เอฟ ซี ได้สนับสนุนลูกเต้าให้กำลังใจมานิดหน่อยก็ยังดี
ก็ยังดีครับแมนแมนก็คือ
ครับ ทักถามกันมาเนาะน้องทุนเนาะ
ถึงผู้ใด บ่ได้เหมาบัตร ถึงผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรแค่เขามาเบิ่งก็คือว่าเป็นกำลังใจแหละครับ แต่ผู้ใดมีไอ้แบบว่าว่าอยากเหมาบัตรก็ได้นะครับเนาะ
ครับ แม่น
ทักไปที่ทางเพจก็ได้ของไอ้
ถือว่า สนับสนุนลูกๆเต้าๆ
ครับผมเพจหมอลำเพชรลำเพลิน
ครับ
ครับผมอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
พี่น้องเอาให้น้องทุนผู้จัดการบอกแน่เวลาซื้อบัตรเนี่ยอยากให้พี่น้องได้เข้าง่ายๆบ่ว่าสิเป็นอีพ่ออีแม่
ครับ ครับ
พ่อลุงแม่ป้าลูกเต้าสู่ผู้ทุกคนที่เข้ายังบ่เป็นเอาชัดๆให้พี่น้องในส่วนใหญ่สิ
ครับ เอาชัดๆครับผม
สิเข้ายากจักหน่อย
แมนครับ เข้าไปที่ไอ้เพจเพชรลำเพลินแฟนเพจปุ๊บมันจะมีรายละเอียดอยู่หันครับจะมีหมายเลขบัญชีของเมเซียวครับผมมันจะมีอยู่หันมีชื่อของเมเซียวนามสกุลของเมเซียวแล้วก็มีหมายเลขบัญชีปั๊บโอนมาปั๊บส่งสลิปมาในเพจปุ๊บมันสิเด้งขึ้นแอดมินแอดมินก็สิดึงเข้ากลุ่มเลย
ครับ
เนี่ย เริ่มเลยครับตอนเนี้ยถ้าเกิดไปมือสุดท้ายมันอังมันก็บ่ทันพวกเฮ็ดบ่เป็นบัดทีนี้เนาะผมเข้าใจอยู่ยังผม
เอาจั่งซี
ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
้ บางทีเพิ่นอยากต่ออาจจะโทรสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆที่เข้าไปเพจ เข้าบ่ถูก
ครับ ครับ
ให้โทรบอกเบอร์ซะ
เอาโทรเบอร์เบอร์ผมก็ได้ครับ
อ่ะ บอกเบอร์
ศูนย์หกห้า เก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าสอง ศูนย์หกห้า เก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าสองเพราะว่าหลายๆรูทางบางทีเซียวก็ติดสายแม่เซียวก็ติดสายแอดมินติดสายใช่ครับ
อ่ะ คือสอบถามได้ตลอดทุกเวลา
ผมได้ตลอดเวลาคือกันครับ
เน้อนี่ล่ะพี่น้องก็เลยอยากให้พี่น้องได้เข้าใจบางเทื่อส่วนใหญ่เพิ่นที่เข้าบ่ถูกกดบ่เป็น
ครับ ครับผม แมน แมนครับ
เฮาก็ให้ความสะดวกก็คือโทรมาทักถามก่อน
ครับ ได้ครับ
ก่อนกลุ่มปิด
ครับผม
เนาะน้องหลาเนาะ
ครับ
จนวินาทีสุดท้ายก็โทรถามได้
กลุ่มปิด ได้ครับได้แต่อยู่ตลอดโทรศัพท์แต่อยู่กับเจ้าของตลอด
คือเฮาจะอัด อี พี ต่อๆไปก็คือพี่น้องสอบถามได้ติดตามได้ตลอดทุกเวลาเนาะน้องทุนเนาะ
ครับ ครับ คือแมนคือเครื่องนึงอะไลฟ์สด
ครับ
อีกเครื่องนึงอะเอาไว้รับ เอฟ ซี แฟนคลับโทรมาถามนี่แหละครับ
ครับ
หลายๆคนครับ
นี่ทุก คือทุกสิ่งอย่างบ่ได้เตรียมกันพี่น้องก็ถือว่าย่างสวนกันนี่ถือว่าให้กำลังใจลูกทีมลูกๆเต้า
ครับ ครับ
สร้างไผก็ถือว่าอยู่ใน ลูกทีมอยู่ในทีมของเพชรลำเพลิน
ครับ ครับนั่นแหละก็อยู่นำกันนี่ครับ
เพราะว่าทีมงานก็มาได้ใช้ห้องสตูของพี่ไพ
ครับแมนแมนแมน
แล้วก็ย่างเบิ่ง
นี่แหละ ในระยะสามสี่มือเนี่ยสิเห็นกันยังสี่แหละครับสวนกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวกันย่างไปเบิ้งทั้งพุ่นไปซ้อมย่างมาเบิ้งลูกหลานทั้งพี่
<laughs> ครับ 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 ย้านลูกเต้าอยู่จั่งใด
อย่างพี่ไพ่กะ เบิ้งสถานที่
เออ ห่าเที่ยหนาวๆก็ดังไฟไว้ให้ท่าพร้อมก็คือเป็นห่วง
ระบบตรงนั้นตรงนี้อ่าครับ ครับผม
บ่อยากให้ลูกเต้าได้มีแบบเอ่อสุขภาพ
แมน ครับ
เป็นไข้เป็นอากาศบ่ดี
แมนแมน
คือเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้แม้ทหารเนี่ยคือพร้อมรบ
พร้อมรบเลยครับคือคือคือทุกอย่างให้พร้อมครับ
เนาะน้องหลานเนาะน้องทูนเนาะ ครับ
คือคือมาตรงนี้ คือพร้อมพร้อมที่จะซ้อม พร้อมที่จะทำการแสดง
ครับ คือเราอยากให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหว
ครับ
แต่ละคลิปแต่ละช่อง
แมน
ให้พี่น้องได้สนับสนุนคณะเพชรลำเพลินเฮา
ครับ ครับผม
กับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านมานาชัยกับน้องทูนผู้จัดการกับน้องพรอภิรดีกับลูกทีมลูกๆพระเอกนางเอก
ครับ ครับ ครับผม ครับหรือเอิ้นหรือเอิ้นง่ายๆก็สองเสี่ยวสายจวดก็ได้ <laughs> นั่นง่ายครับ
เออสองเสี่ยวสายจวด นี่แหละพี่น้องครับกะอ่ะขอบคุณน้องทูนเดี๋ยวพี่ไพ่กับสิย่างไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ
โอเคพี่น้องครับ
บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับผม
ครับอ่าโอเคน้องทูนครับ
ครับผม
นี่แหละพี่น้องครับก็ถือว่าย่างมาทางพี่เนี่ยก็เบิ่งลูกๆเต้าเฮ็ดหยังกินน้อลูกทางพี่เฮา
ครับทางนี้ขัวหนูครับพ่อ้
โอ ขัวหนูบัดนี้พี่น้องครับนี่แหละครับ
นี่ขัวหนูครับ
เป็นหมอลำบ้านๆติดกับดินพี่น้องครับ ทีมงานลูกๆเต้าก็ถือว่าได้หนูมาขัว <laughs> โอ้ดีเนาะสำนักงานก็อยู่ติดกับธงเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับลางมื้อก็ไปหาใส่หนูเอาอยู่นั่นล่ะครับ
หาแลนได้คุบหนู นี่แหละครับ พี่น้องครับ ให้กำลังใจลูกๆเด้อพี่น้องครับ ทั่วไทยทั่วโลกเฮาอย่าลืมครับพยาบาลสายจวดแล้วก็เพชรลำเพลินพี่น้อง นี่แหละชีวิตครับอยู่หน้าสตูของมงคลสตูดิโอของสร้างไพ่พี่น้อง เบิ่งครับชีวิตจริงครับสร้างไพ่กับย่างเลาะๆเบิ่งลูกๆครับเบิ่งทีมงานลูกๆว่าอยู่กินกันจังใดพูดแล้วครับย่านหนาวหลายสร้างไพ่กระดังไฟก่อมังใหญ่มาให้พี่น้อง อ่ะขัวหนู
ใช่ยังไม่พูด้
โอ น้องหลาหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาใส่หมวกอยู่นี่บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้ครับ เอารายงานตัวน้องหลา
ดาราธัญพรค่ะ ดาราเพชรลำเพลินพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาว
นี่แหละครับ พี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
เมื่อนี้
ถือว่ามื้อนี้เป็นอากาศเป็นไงน้องหลาหนาวบ่
มันอากาศดีอากาศเย็นไข้ก็ฮ้อนอยู่ได้หนาวนะ
เออใครก็นอนร้อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าเฮากับปรับอุณหภูมิใส่กัน
แม่นเมื่อนี้ได้มาซ้อมอยู่สตูของคุณพี่นั่นล่ะ
ครับ
นะคะ
เอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้ติดตามในพี่น้องอยู่ทั่วโลกทั่วไทยเฮาน้องหลา
ฝากพี่น้องซอยติดตามนะคะเอ่อดาราธัญพร เพชรลำเพลินนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้หมอลำเพชรลำเพลินน้องใหม่นี่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากดาราเนี่ยช่อง YouTube ดาราก็มีนะคะฝากพี่น้อง
อ่ะบอกบอกพี่น้องนำฝาก
ฝากพี่น้องไปกดติดตามนะคะ พิมพ์คำภาษาไทย ดาราเพชรลำเพลิน Official นะคะ
อ๋อเนี่ย
ผู้ใดเข้าไปซ่องนั้นแล้วสิออกก็ได้ได้อ้าย
ครับ
เพราะว่ามันมีแต่ความม่วนความซื่น
เออ โอ้ มีแต่ว่าอยากติดตามตลอด
แม่นค่ะ
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าฝากพี่น้องติดตามดาราทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องครับ
ค่ะ
ฝากช่อง YouTube ของน้องหลาอีกครั้งหนึ่ง
ดาราเพชรลำเพลิน Official ฝากพี่น้องไปกดติดตามให้ดาราในเด้อพี่น้องนะคะ เปลี่ยนจากสไตล์แบบโจ๊ะโจ๊ะบึ้มบึ้มนี่มาเป็นชาวลำเพลินฟ้อนงามๆม่วนๆอ้าวเซิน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  <laughs>
โอ้โห อืม เนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องบ่ต้องห่วง
เดี๋ยวพ้อกันพี่น้องไปซ้อมก่อนนะคะ
<laughs> โอเคจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ลูกๆเต้าๆครับป้าตำบักพริกใส่บ่ลูกคือตำเครื่องบ่
แม่นครับ ตำเครื่องแล้วก็สิเอาหนูล้ง
เอ ยให้พี่น้อง เอฟ ซี มากินน้ำเนาะลูกเนาะ
ครับ มาเด้อครับผม
ทั่วโลกทั่วไทยเฮานี่แหละครับบ่แม่นสิลำเป็นอย่างเดียวนะครับ พี่น้องเฮ็ดกับข้าวก็เป็นนี่ครับลูกๆเต้าๆนี่สุดยอดเลยครับนี่ขัวหนูพี่น้องนี่อ้อมหรือขัวก็ลูกเนี่ย
ครับ ขัวครับ ทางบ้านเอิ้นขัวครับ
อ๋ออ่ะไรน้ำตัวจักหน่อยกันนะลูก
ครับผมก๊อต ธนาดอนเพชรลำเพลินครับ
อ่าบ่แม่นแต่ลำนะร้องเป็นพี่น้องขัวหนูเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับบ่ต้องห่วงพี่น้อง
แม่นครับ
ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้มากินนำกันเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เอาถือว่าชักชวนพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเนาะลูกเนาะ
ครับฝาก
ซิมขัวหนูนำกันเอากินแตะอายเอาเนาะลูกพี่น้องเอาเนาะ <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้องใส่ปลาร้าเอ้ยพุ่นนะครับบ่แม่นแต่ธรรมดาพี่น้อง
ปลาร้าก็หอมๆครับผม
เปิดปลาร้าก็หอมห่วยๆไปเลยพี่น้องมันธรรมดาอ่าถือว่าสร้างไพ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ช่องมงคลสตูดิโอเอาขอบใจลูกเดี๋ยวพ่อย่างไปทางโน้นจังหน่อยกันมวนๆทางพุ่น <laughs> ทางพี่กับม่วนครับพี่เราทางอาจารย์พรชัยสารบัญ
และฝากสำเนียงน้อเสียงเอิญเป็นทำนองลำเพลินเอามาเอิญน้อมาแอว
มวนทำเล็ก
โอ้สุดยอดเนาะอาจารย์ลูกเต้าเนาะอืม
แฟน
ครับ
สุดยอดไหม
เพชร
เขาเจ้ามันมันมันไหม
ครับ
ลูกเต่าเฮามัน
นี่แหละครับ ได้ครูบาอาจารย์ผู้นำดีลูกเต้ากับมวลกับ
ถ้าผู้เป็นกันเองให้ความเคารพ
ครับ
น้ำมงสาพรพิรดีนั่น
เออสุดยอดเนาะอาจารย์เนาะ
สุดยอดสุดยอดบาดนี้มา
นี่แหละครับอาจารย์พรชัยสารบัญครับ
ก็อยู่ที่อันพี่น้องแฟนกับแฟนเพลงเขาเนี่ยละผู้ให้ความเมตตาปรานี
ครับ ครับ
ซอยเหลือกันเพราะว่ามันเริ่มจากศูนย์นี่หลีเด้ผู้ใหญ่บ้านก็ได้กับพรพิรดีบ่มีหยังเด้
ครับ ครับ
คันให้เว้าซื่อๆไปยืมเงินไผมาเฮ็ดวงเขาก็บ่ให้ไหม
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้ฮู้แล้วผู้เป็นนายทุนของเฮาคักๆก็คือแฟนคลับแฟนเพลงเฮานี่ล่ะผู้เพิ่นรู้ตน
นี่แหละครับอาจารย์ครับ เพิ่นที่ตน
ผู้เพิ่นรู้ตนเฮา
ครับ อาจารย์
เพิ่นซื้อบัตรซื้ออีหยังเข้ามานั่นล่ะนายทุนของเฮาได้จ่ายค่าหันค่านี่ก็ย้อนอันนี้ล่ะ
นี่ครับผู้ผลักดันเนาะอาจารย์เนาะผู้ผลักดันทีมงานเพชรลำเพลินครับย้อนพี่น้อง
พี่น้องแฟนคลับนี่ล่ะ ครับ ครับผม
F C ทั่วโลกทั่วไทยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ทั่วโลกทั่วไทยเด้อยู่ประเทศนอกเพิ่นก็บ่แม่นว่าแต่ซื้อบัตรเด้
ครับ
จากโอนเงินมาให้ผู้นั่นผู้นี้ใส่แหน่มาไล่ออนไลน์อีหยังหมู่นั่น
ได้มาซื้อ มาซื้อบักฮุ่งบักหอยบักพริกพริกเกลือเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเบิด ตั้งแต่เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็โอนมาให้แหมเพิ่นรู้ตนหลาย
ได้ยินแต่ข่าวว่าเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็โอนมาให้โอ้นี่ถือว่าเป็นบุญกุศลเนาะอาจารย์เนาะ
โอนมา คือแม่นมันสิเดินถือทางละบ่ซั่นดอกบัดนี้
ถูกแล้วครับถูกแล้วอาจารย์ครับ
เออคันถือ
ครับ
ทางทีมงานพ่อใหญ่พรชัยก็สิพาลูกหลานเฮ็ดให้ถือใจพี่น้อง
ครับ
เด้อครับเด้อ เอาเอา
ติชมมาเนาะอาจารย์เนาะติชมมาให้กำลังใจทีมงานมา
ติเลย ติเพื่อก่อแต่อย่ายอเพื่อทำลาย
ครับ
บางครั้งนักร้องนักแสดงหมอลำไทยเฮามามันลูกหลายพ่อหลายแม่
ครับ
ผู้ใดบ่ผิดเตือนมาเลย
ครับ
ติมาผู้ใดเฮ็ดบ่ดีบ่คือ
ครับ ผู้ใดเบิ่ง YouTube แล้วบ่ถูกตาบ่เข้าตากรรมการก็ให้บอกมา
เออ เออบอกผู้นั่นผู้นี้แน่เด้อว่าซั่น
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าพ่อใหญ่พรชัยนี่เข้าที่สุดละบัดนี้
ถือว่าอยู่หน้าห้องสตูเฮานี่ก็ถือว่าอบอุ่นเนาะอาจารย์บ่แออัด
อบอุ่นเบิด
เนาะอาจารย์ถือว่า
ครับผม
ทุกสิ่งอย่าง balance กันหมดเนาะอาจารย์เนาะ
มันมันเป็นกันเองจังมงคลสตูดิโอก็ถือว่าเป็นน้องนุ่งน้องฮักน้องแพงมาตาใด
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอ้ายของผู้ใหญ่บ้านผู้ละ
ครับผมครับ
อ้ายของมันบ่ดีก็ยังมาเป็นน้องพ่อใหญ่พรชัยอีกเออมงคลสาวนี่มันเข้าใจกันเบิดแล้วไหม
เข้าใจกันง่าย
เข้าใจเบิดเว้ากันง่ายๆเลยนะครับเอา
นี่
แห้งใจที่สำคัญคือพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่แห้งผลักดัน
ครับ
ก็คือน้ำใจจากพี่น้องให้ลูกให้หลานผู้มาใหม่คือตอนนี้เว้าซื่อๆว่าวงนั้นวงนี้สาธุบ่แม่นว่าอันโอ้ยบ่ต้อนรับเลยครับแต่ว่า
ครับ แม่น
คือบ่อยากญาติมองหันมองนี่มาขอแค่ผู้ที่มีความจริงใจมาอยู่นำสำนันกับภูมิใจครับ
ครับ
ครับบ่อยากเฮ็ดผิดใจไผเด้อครับเด้อ
ครับผมครับ
นะครับ ในด้านวงหมอลำนำกันนะครับตอนนี้ซ้ำว่า เฮาเอาใหม่ๆมาฝึกมาปรือ
ครับผม
มาด้วยใจครับในการเริ่มสร้างวง
มาด้วยใจ ครับ
หลายคนที่อาจจะว่าโอ้ข่อยเพิ่นสิรับบ่แต่มองนี่ครับบอกว่าคนเฮาขันบ่เริ่มจากศูนย์บ่นับหนึ่งบ่ฮอดเลขสิบหรอกครับ
ครับผมครับ
นะครับนี่ละมองนี่จังต้อนรับทุกผู้ทุกคนครับที่มาด้วยความจริงใจ
เอาใกล้ปีใหม่แล้วฝากอาจารย์อวยพรให้พี่น้อง F C ทั่วไทยทั่วโลกเฮา
ครับผม
ครับผม
ในฐานะนะครับเป็นผู้เฒ่ากว่าหมู่ ผู้อายุหลายกว่าหมู่เออในวงของเพชรลำเพลินนี่นะครับปีใหม่ใกล้เข้ามาฮอดแล้วให้แคล้วคลาดทุกประการในเรื่องความทุกข์ความโศกนะครับอย่าสูมาแผ่วพ่านสิ่งที่พี่น้องการคือความหังความมีความอยู่ดีมีแห้งโรคโควิดที่มันพิษหายให้ไกลไปจากพี่จากน้องบ่ว่าสิอยู่บ้านเฮาประเทศเฮาหรือผู้อยู่ไปต่างประเทศให้ได้เงินได้ทองกลับมาเอาชีวิตที่สดใสกลับมาสู่อีพีอีน้องบ้านเฮาเด้อยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับพี่น้องชาวที่ไปต่างประเทศครับให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สุขคนครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
สาธุขอบพระคุณครับอาจารย์ครับนี่แหละครับพี่น้องครับสร้างไพ่ก็ถือว่าคลิปนี้ได้พี่น้องใกล้ปีใหม่ปีเก่าสิผ่านไปปีใหม่สิ มาก็ขอสร้างไพ่ก็ขอให้พี่น้อง พี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเฮา ครับอายุเป็นหมื่นๆพันๆปีเด้อพี่น้องเด้อครับอ่าสร้างไพ่ก็สิเอาไว้ส่ำในคลิปนี้คลิปหน้าสร้างไพ่ก็สิ ไล่พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามตลอดมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเพชรลำเพลินพี่น้องที่ห้องสตูสตรีมไลฟ์สดของมงคลสตูดิโอ อ่ะสร้างไพ่เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฮักแพงสวัสดีครับ